สวัสดีครับ วันนี้จะพามาแกะของสะสมใหม่นะครับ นั่นก็คือเครื่อง Game and Watch Super Mario Bros. ครับ รุ่นครบรอบ สามสิบห้า ปี Mario นั่นเองครับ เพราะตัวเกม Mario เนี่ยวางจำหน่ายไปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดห้า ครับ นับมาถึงปี สองพันยี่สิบ นี้ก็คือ สามสิบห้า ปีนั่นเองครับ นี่คือแพ็กเกจกล่องจริงนะฮะ วางจำหน่ายแล้วในไทย คือตอนแรกกลัวมากว่าจะไม่เข้าไทยนะครับ โอเค วางจำหน่ายไทยก็แฮปปี้มีความสุขดีครับ นะฮะ อันนี้แพ็กเกจกล่องด้านหน้าครับ จะเป็นธีมของตัว Mario นะครับ มีรูปเครื่องเกม Game Watch อยู่ แล้วก็บอกว่าตัวนี้เป็นจอสีครับ โลโก้ Game Watch อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ระบุว่าเป็น Super Mario Bros. นะครับผม แพ็กเกจกล่องด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังครับ ด้านหลังจะเป็นลักษณะนี้ก็จะเป็นธีม Mario เช่นกันครับ กำลังสู้กับบอสฉากอยู่เลย นั่นก็คือเจ้า Bowser นั่นเองครับ แล้วก็จะให้ดูว่าในตัวเครื่องเนี่ยมีทั้งหมด สี่ เกมย่อยนะครับ อยู่ในตัวเครื่อง โฟกัสกันใกล้ๆนิดนึงนะฮะ ว่ามีเกมอะไรกันบ้าง นั่นก็คือ Mario หนึ่ง นะครับ Mario สอง ครับ หรือ Lost Level The Lost Level นั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ครับ Game and Watch Ball ครับ แล้วก็ Time ครับ จะเป็นระบบนาฬิกาในตัวเครื่องครับ สามารถใช้แทนนาฬิกาพกพาได้ สะดวกมากเลยนะครับ แกะดูกันต่อครับ อันนี้ขอสารภาพก่อนว่าแกะมาลองใช้แล้ว เพราะไม่งั้นผมจะใช้ไม่เป็นแน่นอนครับ แล้วเดี๋ยวจะ unbox ไม่รู้เรื่องนะครับ ส่วนตัวพลาสติกที่เราแกะออกมาเนี่ย จะเห็นว่ามันเป็น cover ที่เป็นลายแบบนี้นะครับ นี่คือตัวพลาสติกที่แกะออกมา กล่องจริงๆก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ มีรูปของ Game Watch ที่เป็นขาวดำอยู่แบบนี้ฮะ นี่ แกะกันต่อเลยนะครับ ฮึบ อืม ได้แล้วครับ ตัวนี้นะฮะ อย่างแรกก็จะเป็นคู่มือครับ บอกถึงการเชื่อมต่อในส่วนของชาร์จไฟนะครับ ก็คือเอาตัวเครื่องเนี่ย เสียบสายชาร์จ ยู เอส บี ที่เขาให้มาแล้วก็ต่อหัวปลั๊กนะครับ ประเภทที่มันรองรับหัว ยู เอส บี ได้ แล้วก็เสียบกับไฟบ้านครับ คราวนี้เนี่ยในแพ็กเกจกล่องนะครับ ก็จะมีให้ตัวสาย ยู เอส บี ให้มาอยู่แล้ว หนึ่ง เส้นครับ แบบนี้ เป็นสายที่มีขนาดสั้นมากนะครับ แล้วก็เป็นหัวใช้งานจะเป็นหัว Type C กับ ยู เอส บี แบบนี้นะครับ นี่คือของที่มาในชุด ถัดมาครับ ตัวกล่องเครื่องแกะมาดูกันต่อแบบนี้นะฮะ นี่ มาแล้วครับ ฮึบ ออกมาแล้ว นี่ขออนุญาตวางแบบนี้เลยนะครับ นี่คือตัวเครื่องจริงๆของ Game and Watch แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันว่าหน้าตาประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ มาอย่างแรกเลยนะฮะ นี่โฟกัสก่อน ตัวนี้โลโก้เครื่องนะครับ มีคำว่า Super Mario Bros. อยู่ให้รู้ว่าเป็นรุ่นพิเศษนะครับ โลโก้ Nintendo ปุ่มทัช D-pad ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ทัชนะ ปุ่ม D-pad ตรงนี้นะครับ ใครเล่นพวก Famicom อะไรกันมาจะรู้สึกคุ้นเคยกันดีนะครับ กับปุ่มตรงนี้นะฮะ ฝั่งนี้จะมีปุ่มอยู่ สาม อันครับ ก็คือปุ่มเกม ปุ่ม Time แล้วก็ Pause กับ Set ครับ และมีปุ่ม B ปุ่ม A ตรงนี้ไว้เล่นในเกมนะครับ นี่คือตัวเครื่องด้านหน้าครับ ด้านข้างฮะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของโฟกัสได้ไหม แป๊บนึงนะ ฮึบ อ่ะโอเค ปุ่ม power เปิดปิดนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C ให้ตรงนี้ครับ เราก็คือชาร์จเสียบสาย ยู เอส บี เมื่อกี้นี่เอง แล้วก็ตรงนี้ครับ อีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวจะงงว่ามันคือรูอะไร ตัวนี้คือลำโพงนะครับ เสียงจะดังออกมาจากจุดนี้ครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้ฮะ ด้านบน ด้านล่าง อ่ะ ตัวจริง เสียงจริงพร้อมใช้งานครับ จากนั้นครับ เวลาเราจะใช้ก็คือกดเปิดขึ้นมาได้เลย ปุ่ม power ตัวนี้กดนะครับ ปุ๊บ ภาพก็จะติดขึ้นมาครับ อย่างตรงนี้ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าผมลองเล่นไปแล้ว ดังนั้นตัวนี้ก็คือเปิดมาก็คือจะเป็นเครื่องที่มันพร้อมใช้นะครับ จริงๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแกะกล่องใหม่มาเนี่ย มันจะเป็นลักษณะหน้าตาที่ว่าขึ้นเป็นรูปมาริโอครับ และมีคำว่าให้กดปุ่ม time เพื่อตั้งเวลาครับ เป็นต้นนะฮะ อันนี้คือเคยตั้งค่าแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยมาดูเมนูนิดนึงนะครับ ที่เมนูเครื่องนะครับ เพื่อนๆเนี่ยจะเห็นว่ามีปุ่ม pause กับ set อยู่ให้ลองกดดูครับ ตัวนี้จะเป็นการปรับความสว่างของเครื่องครับ กับพวกเสียงความดังเสียงของลำโพง สามารถเพิ่มลดได้แบบนี้เลยนะฮะ นี่เนี่ยลดลำโพงเสียงนะครับ หรือเปิดให้เต็มก็ได้ ส่วนตัวนี้เป็นความสว่างครับ ผมปรับต่ำสุดให้ดูก่อน แล้วก็ปรับเพิ่มให้แม็กซิมัมให้ดูครับว่าเป็นประมาณนี้ นี่คือเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็เรื่องของการเซตเวลาครับ สามารถกดเพื่อตั้งเวลาใหม่ได้แบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถปรับได้และกดตกลงออกมาได้เลยนะครับ นี่คือในส่วนของการตั้งค่าพื้นฐานทั่วไปนะฮะ คราวนี้เนี่ยเล่นเกมครับ ให้กดปุ่มเกมตรงนี้แบบนี้ครับ นี่ ขออนุญาตโฟกัสหน่อย พอกดปุ่มเกมนะครับ จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม เกมขึ้นมาบนหน้าจอครับ แหมภาพมืดจังนะครับ ขออนุญาตหาตำแหน่งที่มันจะสว่างกว่านี้ อืม นี่นะครับ เวลาต้องการเล่นเกมไหนนะครับ กดปุ่มเกมขึ้นมาแล้วเลือกได้เลยนะฮะ กดปุ๊บแบบนี้ ก็จะเข้ามาในตัวเกมครับ เพื่อนๆก็สามารถเล่นได้เลยอย่างนี้ เทสให้ดูนะ เสียงลำโพงขอบอกว่าดังได้ใจมากเลยครับ อย่าเพิ่งรีบตาย นี่แน่เกือบแล้ว ฮึบ ไซส์พอดีมือนะฮะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเล็กไปหรือเปล่า ขอบอกว่าไซส์กระทัดรัดก็จริง แต่พอดีมือมากกว่า Game Boy Micro เพราะ Game Boy Micro เนี่ยมันจะตัวเล็กมากนะครับ ในขณะที่ตัวนี้ไซส์กำลังพกพาได้ดีมากเลย ฮึบ นี่แน่ นี่แน่ อ่า ดูดีครับ แล้วก็ลงท่อตรงนี้ได้ถ้าจำไม่ผิด ฮึบ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเราเล่นเกมแล้ว คราวนี้เนี่ยต้องการเปลี่ยนเกมครับ ก็คือกดเกมตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ ปุ๊บ แล้วก็เลือกไปที่เกมใหม่ที่เราต้องการเล่นครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผมก็เลือกเล่นต่อเลย คราวนี้ผมเล่นโรสองครับ ผมอยากหยุดเปลี่ยนเกมก็กดเกมอีกครับ แล้วก็กดไปที่เกมถัดไปได้เลยนะฮะ นี่คือเกมบอลครับ นี่สามารถกดรับบอลไปมาได้แบบนี้นะครับ ฮึบ คราวนี้เนี่ยผมอยากเล่นเกมเก่ากด home อีกทีนึงครับ กลับไปที่เกมเก่าครับ จะเล่นต่อจากจุดเดิมนะฮะ ไม่มีการมานั่งเล่นใหม่นะครับ นี่คือเล่นต่อจากจุดเดิมได้เลยครับ ดังนั้นขอบอกว่าสะดวกกับการใช้ชีวิตประจำวันของคนยุคนี้มากครับ อยากหยุดก็หยุดนะฮะ เล่นต่อจากจุดเดิมได้เลยครับ และคราวนี้ถามว่า แล้วเกิดเราต้องการแบ่งคนอื่นเล่นแล้วเขาอยากเล่นใหม่ทำไงล่ะ กดปุ่ม pause กับ set ครับ จะมีคำสั่ง reset เกมเพิ่มเติมขึ้นมาในกรณีที่ว่าเราเล่นไปแล้วครับ แล้วก็กดยืนยัน yes เพื่อ reset เกมแบบนี้ครับแฮเป็นไงบ้างครับ สะดวกมากเหมาะแก่การสะสมจริงๆครับ กับ Game and Watch ครบรอบ สามสิบห้า ปีจาก Super Mario Bros. ครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นของที่หาซื้อได้แล้ววันนี้ในประเทศไทยนะครับ ใครสนใจอยู่ก็ลองหากันนะครับ รับรองว่าคุณค่าคุ้มค่ากับการสะสมแน่นอนครับผม ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ